ตื่นแล้วแต่ยังไม่ยอมลุก เมื่อกี้เพื่อนบ้านเราไปแล้วคันหนึ่งตรงนี้นะ นี่เลยนะคะนี่ ทุกคนซอสพริกหมดแล้ว เมืองไทยก็ไม่ได้ไป นานๆทีจะเห็นคุณพ่อทำความสะอาดบ้าน สวัสดีค่ะ เช้านี้มีไข่ดาวสองฟอง ไข่ดาวแตก แล้วก็ไส้กรอก เราเอามาอุ่นเพราะว่าชอบกินร้อนๆนะ ไม่เป็นไรหรอก น้องซาร่ากินแต่ไข่ขาวอยู่แล้ว กาบมัน อุตส่าห์ซ่อมมาให้ แล้วก็ต้มน้ำร้อนนะคะสำหรับดื่มกาแฟ วันนี้น้องมันเข้าครัว สวัสดีครับหน่อยแล้ว ไม่ได้สวัสดีครับนานแล้ว วันนี้พาเข้าไปดูโอ้เชฟโคก พาไปดู ยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยนะรกๆนะคะ วันนี้ เออยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะโนมันไปเอาขนมปังมาแล้วนะคะ วันนี้สั่งสามก้อน เอ่อพรุ่งนี้ โนมันสั่งไปแล้วนะ เอาสามก้อนเหมือนเดิมนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่าเนาะ เอออันนี้เป็นของเก่าเมื่อวานนี้นะคะ เหลือก้อนครึ่ง นี่เลยนะ ก็เดี๋ยวแบ่งกันนะคะ ของเก่าแล้วก็ เอ่ออาหารเช้าก็เหมือนเดิมเลยนะ มีนม มีแยมนะคะ แตงกวาดองน้ำผึ้ง ไส้กรอกเนยอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในนี้นะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ตับบดเนาะ Leberwurst แล้วก็ฟิลาเดลเฟีย crème fraîche นั่นเองนะคะ กาแฟนี่นะ เดี๋ยวนี้จะต้องแกะใส่แก้ว แล้วก็แตงกวานะคะ ไม่มีมะเขือเทศเนาะ หมดตั้งแต่วันแรกแล้ว น้องซาร่าสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปแอบส่องน้องฟิโอน่านิดนึง ตื่นแล้วแต่ยังไม่ยอมลุก <laughs> Guten Morgen ทำท่าร้องไห้ เร็วๆสิ จะได้ไปดูแหวน Komm Schnell fertig frühstücken und dann gehen wir Ring nachfragen. ทำท่าร้องไห้เมื่อวานลืมแหวนไว้ที่ห้องน้ำสองวงนะ เดี๋ยวเราจะไปถามนะคะ เขาบอกว่าประมาณสิบโมงเช้าให้ไปถาม ก็ตอนที่เราไปขึ้นบานเนาะ ไปกระเช้าลอยฟ้าข้างบนนะคะ นะ ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก เมื่อกี้เพื่อนบ้านเราไปแล้วคันหนึ่งตรงนี้นะ นี่เลยนะคะ ในหุบเขาที่เดิมเลยเนาะ ที่นี่เราเคยมาแล้วนะคะ โอ้ยหมอกข้างบน วันนี้ฝนตกนะ ได้ยินว่าฝนตกตกทั้งวัน เมื่อคืนนี้ก็ตกนะคะ ยังเปียกอยู่เลย พื้นนี่เฉอะแฉะ อุ้ย เสร็จแล้วอาหารของเรา หิวแล้วหิวแล้ว กลิ่นหอมมากเลยอะ เราตั้งเตาตรงเนี้ยทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าหนูมันไม่อยากทำอาหารในเต็นท์เนาะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น กาแฟเสร็จแล้ว อันนี้เป็นคาปูชิโน่ของน้องฟิโอน่า กาแฟของนิด แล้วก็โนแมนคนละแก้ว เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะแต่เมื่อวาน โอเคเหลือนมน้องซาร่านะวันนี้น้องซาร่าต้องกิน นมกล้วย เพราะว่าช็อกโกแลตหมดนะเดี๋ยวต้องไปดูนะคะไม่รู้ว่าจะยังมีขายอยู่หรือเปล่าเนาะ นิดไปซื้อที่คิกนะคะตอนนั้นที่ซื้อให้น้อง มาค่ะวันนี้มาดูพวกเรากินอาหารเช้ากันนะ <laughs> ก็เหมือนเดิม หรือว่าคล้ายๆเหมือนเดิมทุกวันเนาะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากไส้กรอกนะคะวันนี้แต่ว่าเมื่อวานเป็นวีน่าไส้กรอกอีกแบบหนึ่ง เอาอะไรลูก ไม่รู้น้องซาร่าไปหาอะไร
Sojasauce.
Sojasauce die grüne ลูก Anders haben wir nicht ลูก
Die grüne.
Genau vor dir.
Na, bei deiner, bei deiner Nase, die grüne Flasche, den grünen Deckel.
Ja.
Ja.
Haben wir nichts anderes da?
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะวันนี้ก็เลยจัดสักหน่อยนึงนะคะ น้องฟิโอน่ายังไม่ลุกนะเหมือนเดิม Hast du schon Milch?
Nö. Mach später erst. Nach meinem Ei.
อืม
Nach deinem Ei.
มีไส้กรอกทอดร้อนๆ
Nach meinem
แต่ว่าจะเค็มนิดนึงนะ salzig oder?
Das geht schon. Da ist er.
อืม
Machen ja keine Augen.
Wie, wer wo was?
Hm?
Mhm. Machen keine Augen. Mhm.
Hm.
Ist der Ei, kommen Sie zu mir.
อะไรที่ไม่ค่อยอร่อยอ่ะโนมันชอบบอกว่ากระเพาะเราไม่มีตา
Mhm.
แต่ปากเรามีรสชาตินะ
Mm.
วันนี้นิดบอกโนแมนวันนี้จะไม่กินไข่ดาว โนแมนก็เลยทอดแค่สองฟองน้องซาร่ากับโนแมนนะคะ
Nein.
หมดแล้ว ทุกคนซอสพริกหมดแล้ว เมืองไทยก็ไม่ได้ไป
Das ist leer.
สั่งมาก็ยาก
Das ist leer.
Müssen wir andere essen.
Nur nach Hause fahren.
ต้องกินของรสชาติยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ย
Was?
มามาไม่มีช็อกโกแลตแล้วนะ หมดแล้ว กินให้หมด เนย
Hier?
Papier?
Ach, da.
Hier unten ลูก
Aber da ist noch eine offene.
เนี่ยhier auch เนี่ยมีตะกร้าด้านล่างก็ดีนะ คือบางอย่างเราไม่ต้องเดินบ่อยๆนะคะนี่ก็ยัดเนี่ยข้างล่างนี้เลยนะ ให้น้องมันตั้งใจซื้อมา
Und das und dann mit dem.
คือมันจะเป็นเหมือนพลาสติกผูกโต๊ะ อืม อันนี้ซอสที่เหลือ ซอส
Mhm.
เอ่อซีอิ๊วขาวนะ Willst du kein Eier mehr? Kann man noch ein bisschen was essen? Hm? โอเคน้องซาไม่เอาแล้วจะหกอ่ะ
Mhm. Und später wieder Süßigkeiten.
อืม Gibt nichts.
Stimmt's.
Ist deine Schokolade leer?
Mhm.
อืม ช็อกโกแลตหมดแล้ว
Die ganzen Pralinen allein noch gegessen.
Mhm. Weil alle meine sind.
นี่จะกินซาลามี่ แล้วก็ชีส Was was? Ne? Nicht leer werden.
Das ist Banane, oder?
Mhm. Letzte ลูกไม่ทำมันอะ
Das ist Salami-Geschmack. Besser, wenn du mir nicht glaubst. Ih, Salami. Salami mit Bananengeschmack.
อืม
Das ist Vanille.
อืม
Das ist Vanille.
วันนี้เลย
Ja, Banane, Vanille ist ja das gleiche, oder?
Mhm.
นมเป็นกลิ่นวานิลาน้องสลาบอกนึกว่าเป็นกลิ่นกล้วยเพราะมันสีเหลือง เป็นสีเหลืองขาวน้องสลาจะกินขนมปัง
Ich mache mir Honig gut.
เนี่ย
Ja, gut, ja.
Mhm.
Messer hier.
Ach, danke.
Mir hätte niemand ein Messer geben sollen.
Und du hast zwei Messer. เอามาวางไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเรามีด มั่วไปหมดเลยอ่ะ นี่ก็มีด หั่นไส้กรอก
Du hast immer her.
Wurst schneiden.
Butter. Ich liebe Butter. Hast du keine Butter? Hast du keine Mutter? Hast du keine Butter? Hast du keine Mutter?
โอเค
Hast du das gesagt, aber sagt ja gar nicht, ne?
อ๋อเหรอเพลงพ่อร้อง
Ich mach Hälfte. Das ist ja nicht mehr schwer. Willst du?
Sarah, Erdnussbutter haben wir auch.
Ja, mein anderes Brot wurde schon wegschnabuliert.
Ja, willst du haben?
Nee.
Wir können doch einen schneiden dann. Ich hätte sowieso eins geschnitten dann für mich.
Nimm. Nimm das Brot. Du nimmst. Du nimmst das Brot.
So ein...
Ja, du hast so gemacht.
Ich schaff eh nicht.
Deswegen habe ich auch geschnitten. Nicht, dass ich dann nicht mehr sch- Unser Muster.
โอเค ich mach schon. ทำท่า
Geht doch auf. Gürkchen.
Hab ich für dich.
Jetzt kommt die Honig. Ich habe noch nie diese Honigbraut probiert.
Mhm. Mhm.
Ist da so ein Schutz drauf oder kann man einfach so diese?
Musst du drehen. Mhm.
Nicht zu weit, nicht zu viel.
Ja.
Mm.
Salami. Äh, pieselt da auf unser Zelt.
Das ist so.
Nein, ich mach noch mehr. Ich mach Pieselt jemand auf unser Haus.
เสียงน้ำย้อย ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
Okay. Das kleckert jetzt schon. Oh oh. Ich muss jetzt wirklich über dem Teller bleiben, ne? Das wird eine riesige Sauerei. Mm.
His face.
Willst du Salami essen für, ne?
Ja.
Ich bin fertig mit der Welt.
Ja, schön putzen.
Heute Abend geht's Marshmallows.
Ist es leer?
Mhm. Und dann morgen, was ist morgen?
ยังไม่หมด เอาให้ฟิวน่ากิน
Mm. Morgen gibt's dann Creme Brûlée.
หืม นี่ดูว่าเนี่ยอิ่มแล้วนะเนี่ย กินไปครึ่งก้อนเองอะ ซาร่าก็อิ่มแล้วเหรอ อืม
Schön putzen.
Lass vier noch essen.
Ich kommt nicht mehr.
มันตู้เอามันนี่สิอิ่มแล้ว ซาตัวตันทิชnoch nicht vergessen zum Putzen wegen. มานี่เดี๋ยวแม่ไปเช็ดก่อน มันเป็นเกล็ดขนม
Und Staubsauger schon.
นี่โอ้เป็นเนี่ย วันนี้ต้องดูดฝุ่นด้วยในเต็นท์
So, ich schau mal, wo wir hinkommen. Ich check die Lage.
Ich check die Lage. Das machen wir immer. Die Lage checken.
Wo?
Nirgendwo.
โนมันกำลังหาที่เที่ยว วันนี้อากาศไม่ดีไม่รู้จะได้เที่ยวหรือเปล่านะ รอน้องฟิโอน่าได้เก็บโต๊ะ ถามว่าเรารีบไหมเราก็ไม่รีบเท่าไหร่นะ กินเสร็จไปล้างจาน ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ออกเลย โนมันบอกจะดูดฝุ่น เมื่อวานจริงก็เพิ่งดูดไปนะ ดูดวันละนิดวันละหน่อย นานๆทีจะเห็นคุณพ่อทำความสะอาดบ้าน หรือว่าเต็นท์ Fleißige Norman ส่วนน้องฟิโอน่า เพิ่งจะได้เริ่มกินอาหารเช้า เพราะว่าไปล้างหน้าแปรงฟันมา
Die haben sie gefunden und runtergeschickt. Muss man nicht hochfahren nochmal.
มีข่าวดีแต่เช้าเลย สรุปแล้วแหวนที่น้องฟิโอน่าทำหาย ก็คือไม่ใช่ทำหายแต่น้องวางไว้ในห้องน้ำตอนที่เราลงมา เขาเก็บให้ได้นะทุกคนดีใจมากเลย เพราะว่าแหวนเราตอนที่เราซื้อมันแพงอะ่ะ โอ้ยไม่คิดว่ามันจะได้คืนอุตส่าห์ปลอบใจน้องฟิโอน่าว่าจะซื้อใหม่ให้น้องวงหนึ่งนะ So ein Glück aber trotzdem แต่เราก็ต้องขับรถไป เอ่อ ไปรับแหวนนะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อย แหวนเราได้คืนน้องมันบอกว่า งั้นเราก็หาที่เที่ยวแถวนั้นด้วยเลยเนาะอะไรเงี้ยไปไปดูน้ำตกนะคะ คือแบบโอ้แบบไม่คิดว่าจะได้คืนจริงๆนะเนี่ยทุกคนแบบเนาะ มันเหลือเชื่อมากเลยอะ นะ Wo ist dein Ring? Oh. Und was sie nicht?
Es war ein Mann.
Und?
Das gleiche von gestern.
อ่า โอเค
Oh, aber eigentlich hat er Mittagspause jetzt.
โอ้โห
Oh, so ein Zufall. Die Tür war schon zu,
อือ
aber genau kommt jemand raus und ist mir schon reingelaufen.
Ach so.
Das ist bei mir gestern auch passiert. Es war geschlossen und ich konnte nicht rein und dann ist halt ein Mann äh, äh, ähm, gekommen, hat halt aufgemacht.
Glück gehabt. อืมมาวันฝนตกก็ลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ท้อนะ